กำลังกินข้าวอยู่
กำลังกินข้าวเหรอ อ่ะผัดกันใส่
โอ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย ลืมอะไร
รอรองเท้าแล้วจะมอง
ลืม ลืมถอดรองเท้านะ
โอ้หัวจะโขกบาด
อ่ะ
หนึ่ง
หนึ่ง
สองพี่เขาใส่สาม
สอง สาม
ถ้าไม่โดนบาด
ห้ามโดนบาดนะ
สามงั้นพาที่หัวเลื่อนไปด้วย
แล้วใหญ่มากอ่ะ
อยากกินข้าวอยู่เฝ้า
กินข้าว
ดูตัวนั้นดิไม่มี
จานให้
ไหน
มียาใส่ให้มันเพราะว่าไอ้ตัวนู้นกัด
หมา
ไหน
ไอตัวใหญ่กัด
ตัวนู้นกัด
เหรอไหนตัวไหน
ตัวนี้ตัวนู้น
ตัวหนู
อ๋อ
มันกัดตัวนี้
ต้องใส่ยาใช่ไหม
แต่
นี่
ตัวนี้หรือตรงนี้
มันแต่ มียาแต่อยากใส่ให้มันก็ไปข้างในหูด้วย
เหรอ
ใช่ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้กกหูเลย
มันไม่ยอมให้ใส่อ่ะ
นางคอจะเดินหนี
มีคนโทรมาค่ะ
ใครโทรมา ไม่เป็นไรเดี๋ยวปิดก่อน
ใครโทรมาหาคุณแม่เหรอ ใครทำให้กินคะ
ไม่เป็นไรปิดละ
ใครเหรอ
อ่ะ นี่เอา มีป่ะ มีหน้ากากกันเหรอ
มีไม่มี
เอาไว้ใส่นะ ไว้
ต้องใช้ตรงนี้ต้องใช้อันนี้
อันนี้คืออะไรรู้ไหม
ถ้าปิดแมส
เดี๋ยว เฮ้ยเดี๋ยวเปิดดูก่อนเปิดดู
เปิดดูเปิดดูเปิดดู เปิดดูเปิดดูเปิดดู
มีหลายอันนะ
เป็น
ไหนลองใส่ดูดิ
ใส่
ลองให้
แกะ
โมแกะดิ
ขอบก่อน
เฮ้ ย
โอ้ยโอ้ โหหมาแย่งกินหมดเลย โอ
หมาห้นี
ละคนเลยไม่ได้กินเลย
ทุย
คนเลยไม่ได้กินเลย
คนไม่ได้กินแต่หมาได้กินนะ
เป็นหมาได้กิน
โอ้ยเกะกะขวางทาง
ไปแล้ว
ต้องใส่นะ จะได้ป้องกันโรค
เอาใส่ดูเอา
ใส่ให้ดูใส่ให้ดูใส่อันเดียวคนละอัน ใส่เป็นไหม
หนูเก็บกล่องหนูใส่กล่อง
เก็บกล่อง
ครูบาทำไมครูบาไม่ให้คนอื่นนะทำไมครูบาให้แต่หนู
อ๋อ
แปลกมากครูบา ครูบาทำไมไม่ให้คนอื่นไม่ให้แต่พวกหนู
ให้ทุกๆคนนั่นแหละให้ทุกคน ใส่ดิ
บาย
ไป เวลาไปไหนเอาไปใส่นะ
ถือให้นอนพี่จะใส่
เวลาไปข้างนอกก็ใส่นะไปข้างนอก
ยามือยาพอ